อ่าตรงนี้ขาดไปนะนี่นะอ่า อ่า ตรงนี้ อย่าชิดกันมากขยายวงให้พอดีพอดีอ่าดูสิดูระยะ สังเกตไหล่เราด้วยว่าห่างเพื่อนพอหรือยังอ้าว ให้สังเกตรอบข้างด้วยว่าเราอ่ะยืนถูกต้องไหม พอดีไหมนะ วงกลมสวยงามหรือยังเช็คให้ดูด้วยนะ อ่าเราจะได้รีแลกซ์กันวันนี้เย็นนี้ อ่าวันนี้ได้กิน เอามาข้างในก็ได้ครับ อ่า ขอบคุณครับ เอาละครับ เด็กๆจับมือกันให้พอดี เอ๊ะตอนเช้า ลุงแมลงบอกว่าเราจะทำอะไร ในช่วงสุดท้ายในช่วงวันนี้ บอกเพลงอะไรนะเพลงป๊อปมหาอมตะนะฮะ อ่า หลังจากเรา ตอนเช้าได้ได้เอ้าทุกคน ลุงลุงเอดูแล้ว เรียนเก่งกันมากเลยนวดกันโอ้โหท่ามีท่าอะไรบ้างสิลองยกตัวอย่างสิอะไรนะใส่หัวไปทำยังไงนะ อ่าแล้วก็อะไรมีท่าอะไรอีก โอ้โหหลายท่าเลยเก่งกันทั้งนั้นเลย เหรอ อ่า ก่อนที่จะพักกันนะฮะลุงเอก็จะอยู่ได้ ถึงเย็นวันนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้ลุงเอก็ไปธุระนะ คงจะได้เจอกันอีกสักระยะหนึ่งที่จะได้เจอกันนะ กลางวันเราก็นอนมาแล้วเรียบร้อยนะ ตอนนี้อยากนอนอีกไหม ฮะอยากนอนเหรอ อ่าไม่อันนี้ก็ไม่เนาะโอเคเอา ทั้งหมด หลังตรง หายใจเข้าอ่าหายใจเข้าก่อนเร็ว อ้าวห้ามคุยกันห้ามสนใจผู้อื่นสนใจตัวเองให้ที่สุด หายใจลึกๆอ้าวหายใจลึกๆทำยังไงนะท้อง อ้าวหายใจเข้า หายใจออก อ้าวยกมือขึ้นสูงๆอ้าวมองไปที่ปลายนิ้วมือ สุดๆเลยมองไปถึงท้องฟ้าสายตา สายตา อ่าสายตาอ้าวดูสายตา อ่าเหยียดไปเหยียดตัวตรงให้ที่สุดเลยนะเหยียดตรงๆเอาหนึ่งสองอึ๊บ เอาสูงสูงเอาผ่อนคลายลงมา อ่าต่อไปอันที่สองหลังจากเราเหน็ดเหนื่อยคราวนี้เอามือชี้ลงไป แล้วก็ก้มลงไป เอาก้มไปถึงที่สุดอึ๊บเอาถึงดินอึ๊บอึ๊บเหยียดแข้งเหยียดขาเอาอึ๊บเอา เอาเต็มที่ เอาค่อยผ่อนขึ้นมา ขึ้นมา อ่า อ่า อ่าขอทบทวนก่อนที่เราจะร้องเพลง เพลงยิ่งใหญ่อมตะนะ โด action ลีลาให้เต็มที่หน่อยลิซ่าหน่อยเอวเอวต้องไปด้วยนะ อ้าว โด เร เรท่าอะไรนะ อ่าท่าโปรยข้าวสารเอาใหม่ โด เร มี เอาละจำได้สามท่าละ อ้าวคราวนี้ดูท่าลุงเอละพวกเราออกเสียงตามนะ ดู action ลิซ่า อ่า เอ้ย อ้าวตามจังหวะถ้าลุงออกเร็วก็ต้องออกเร็วตามนะ โอ้โหใช้ได้เลยนะ อ่า <laughs> อ่ะ ต่อไป ลุงเอจะให้วอร์มเสียงอีก เพื่อจะเตรียมร้องเพลงที่ไพเราะที่สุดในโลก เม เม โม มู มี มา ดังขึ้นมา โด สัญลักษณ์ โด เร ค้างไว้ ค้างไว้ อ้าว มีลุงเอบอกให้ทำปากยังไงนะ มี ฟา ฟา โซ ลา ปากไม่ต้องไม่ต้องอาย ปากกว้างๆลา ที โด อ้าว เพลงนี้ ต่อไปลุง จะเลือกเพลงที่ยิ่งใหญ่อมตะ ท็อปฮิต อ้าว รับรองพวกเราต้องร้องได้เพลงนี้ พุทธัง อ้าวพุทธัง สารนัง คัจฉา มิ อีกครั้งหนึ่งพุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ต่อไปสังฆัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิ เอาละได้เนี่ยร้องแล้วใช่ไหมทุกคนร้องได้หมดเลยเพลงนี้อมตะมากใช่หรือเปล่า อ่าตั้งใจร้องเหมือนกับเราอยู่หน้าพระพุทธเจ้านะฉะนั้นเราต้องเปล่งเสียงออกมาแบบมีพลัง อ่ะทุกคนนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ข้างหน้าเรานะ หลับตาร้องด้วยความมีพลังนะ เตรียมตัว พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ สังฆัง มั่นใจหน่อยสารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิ อ้าวต่อไปตรงที่คำว่าขัดฉานะฮะให้ธรรมะนะพุทธัง สารนัง คัจฉา ให้ยกตัวมาข้างหน้าคัจฉา มิแล้วก็กลับมาด้านหลังนะอ้าวเริ่มใหม่นะครับร้องด้วยมีพลังนะไม่ต้องว่า จะกลัวอายใครตอนนี้ให้จินตนาการเหมือนเราอยู่บนยอดหน้าผาเอาหลับตาพร้อมกับร้องด้วยนะครับเตรียมตัว หนึ่งสองไป พุทธัง สารนัง action ด้วย คัจฉา มิ สังฆัง สารนัง คัจฉา กลับมาอ่าวรรคสุดท้าย สา อ้าว action ยังไม่พอใจ อ่าสมาอะไรนะสมาชิกแมลงเพลงจะต้องเปล่งเสียงออกมาด้วยความมีพลังนะเอาขอลองใหม่ พระพุทธเจ้านะอยู่ข้างหน้าเรานะเราถวายพระพุทธเจ้านะ เอาเตรียมตัวหายใจลึกๆหลับตาจินตนาการหนึ่งสองไปธรรมัง สา
สา คัจฉา มิ
สังฆัง สารนัง
คัจฉา
สัง
สัง
ฆัง สา
สร
รนัง
ณัง คัจฉามิ
ขออีกหนึ่งรอบนะ ลุงแมลงยังไม่พอใจเลย รอบนี้ให้ร้องเสียงไปถึงทุ่งนาดังที่สุดที่จะดังได้นะ ให้พระพุทธเจ้าได้ยินนะเอาใหม่ตั้งใจกันดีๆเตรียมตัวหนึ่งสองไป
พุท
ธัมมัง
ส
อ้าวสาธุพร้อมกัน อ่าเยี่ยมมากจำไว้เพลงนี้ถ้าลุงเอกลับมาใหม่เราต้องร้องให้เพราะกว่านี้นะให้ smooth เหมือนอยู่ อยู่บนยอดดอยนะมีน้ำค้างหยดลงมานะ อ้าวทุกคนนั่งลง อ่า ฮะ อ่าเสร็จแล้วทุกคน หงายหลังลงไป หงายหลังลงไป แต่รอบนี้ห้ามหลับนะ เพราะว่าลุงเอได้ให้ หลวงพ่อได้คลายมน มนเจ้าซาตานไปแล้วนะทุกคนหายแล้วไม่ใช่ว่านอนแล้วโดนมนอีกนะ ตอนนี้ไม่โดนมนละนะ อ่ะนอนแต่ห้ามหลับนะแต่ให้หลับตานะอ่ะทั้งหมด นะจัดร่างกายให้ดีๆ อ่ะ ฟังเสียงดนตรีของลุงเอไปด้วยนะแต่รอบนี้ ฟังแล้วห้ามหลับ ห้ามจินห้ามให้จินตนาการได้นะ อ่า ตอนนี้ นิยายก็ฟังกันไปแล้วเนาะ ตอนเที่ยงๆเนี่ยลุงเอได้เล่านิทานเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรนะครับ อ๋อแมลงเพลงนะก็จบไปหนึ่งตอนนะรอบหน้าลุงเอจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับว่า แมลงเพลงนั้นแก้มนอย่างไรเนาะ อ่า ตั้งแต่ตอนเช้าตื่นมา ตื่นมาก็เห็นพวกเรา นะตื่นมาตีห้ากวาดพื้นกัน ได้ยินเสียงเนาะ และเห็นพวกเราได้กินข้าวกัน ลุงเออยู่บนกระท่อม เห็นพวกเรา ถือถาดหลุมนะ ตักข้าวใส่ปากกัน บางคนก็เคกหัวกันนะลุงเอแอบดู อืม บางคนก็ขี้เกียจตื่นนะ ง่วงสุดง่วงนะ แล้วลุงเอก็เห็นทุกคนเดินมาที่นี่ มาเรียนนวด เอ๊ะลุงเอก็งงว่าเด็กๆจะเรียนนวดได้ไหมเนี่ยนะ แต่แล้ว แปลกใจ ทำไมเด็กๆพวกนี้ถึงนวดได้เก่งเหลือเกิน นะ เดี๋ยวลุงเอก็จะ ไม่แน่นะเนี่ยรอบหน้าจะต้องขอใช้บริการนวดพวกเรา นะ โดยฝีมือพวกเรา มาถึงช่วงบ่าย นะ เราก็เริ่มจะกลายเป็นหมอนวดกันไปละ อ้าวห้ามสะกิดกัน อ่าโลกส่วนตัวนะตอนนี้ทุกคนต้องเป็นโลกส่วนตัว อ่าแล้วก็มาถึงในช่วง ตอนนี้สี่โมงเย็นละนะ ลุงแมลงเพลงก็ดีใจมากเลย ที่ได้มาอยู่กับพวกเรานะถึง เวลาไม่นาน แต่ก็ทำให้ลุงเอได้ปล่อยอาวุธซึ่งเป็นเพลงบทเพลง หลับตาแต่ห้ามหลับ บางคนหลับไปแล้วนะลุงเอว่านะเผลอไปละ ตอนนี้มีแสงแดดนะ เอาหลับตาลงไปแต่ห้ามหลับนะให้หลับแต่ตาแต่ว่าห้ามหลับ ตอนที่นวดกันน่ะใครเมื่อยไหมนะ คนที่ไม่เคยนวด ก็ได้มานวดนะ เขาเรียกว่ากลายเป็นหมอนวดน้อยไปนะ เป็นหมอนวดที่มีอายุน้อยที่ที่ลุงเอได้เคยสัมผัสได้เจอมา ส่วนลุงเอแมลงเพลงก็ดีใจ ที่ปล่อยอาวุธ เป็นเสียงเพลงให้พวกเรา แล้วลุงเอก็ได้อะไรรู้ไหมวันนี้ ลุงเอได้ลูกศิษย์ตัวน้อยๆนะ เป็นลูกศิษย์ แล้วก็จะได้เป็นครูนะสอนพวกเราในอนาคตนะ ถ้าใครอยากเรียนดนตรีลุงเอก็จะมานะ ถ้าทุกคนเรียก ให้แมลงเพลงมาแมลงเพลงก็จะบินมาที่นี่นะ มามอบเวทมนต์ดนตรีแห่งความสุขให้พวกเรา เสียดายนะพรุ่งนี้ลุงเอต้องเดินทางต่อ บินไปอีกแล้ว ต่างคนต่างก็เมื่อย นะนวดใช้แขนใช้มือกัน ตอนนี้ ให้สังเกตที่แขนของเราอยู่กับพื้นปูน จิตใจให้อยู่ตรงที่แขนกับพื้นปูน ไล่มาตรงหัวไหล่อยู่กับพื้นปูนไหมสัมผัสตรงนั้น ไล่มาถึงช่วงหลังกระดูกสันหลังของเราที่หลวงพ่อสอนว่าการสัมผัสการนวดทำยังไงนะ นะ กระดูกมีกี่ท่อนอะไรนะกระดูกสันหลังอะไรใน ซี หนึ่ง ซี แปด อะไรหลายๆเนี่ยที่ลุงเอ ลุงเอแอบได้ฟัง อ้าวสังเกตมาถึงที่ ก้นกบของเราสัมผัสตรงพื้นปูนมันเย็นๆนะ ให้ใจอยู่ตรงนั้น เสร็จแล้วสังเกตไล่ลงมาต้นขาของเรา ต้นขาของเราเป็นไงบ้างมันตึงมันหย่อนไหมมันเกร็งไหม ถ้าเกร็งก็ผ่อนคลายให้สบายนะ สังเกตที่ต้นขาเรียบร้อยมาถึงที่หัวเข่า หัวเข่าของเราเป็นไงบ้างได้โดนนวด ยืดเส้นยืดแข้งยืดขาเรานวดถูกต้องไหม นะทบทวนตั้งแต่เช้ามาจนถึงช่วงเย็นนี้ นะอ้าวไหลลงมาสังเกตที่ น่องของเรานะสัมผัสพื้นปูนเย็นๆ อ้าวต่อไปไหลลงมาที่ส้นเท้าส้นเท้าเราเป็นอย่างไรสังเกตดู อ้าว ตั้งฉากส้นเท้าให้ดีๆ อ้าวทุกคนตั้งข้อเท้าถ้าแสดงว่าไม่ได้ยินแสดงว่าหลับไปแล้ว อ้าวตั้งฉากแล้วนะอ้าวทุกคนตั้งฉากส้นเท้าขึ้น อ้าวคนนี้หลับไปแล้วเนี่ยไม่รู้สึกตัวแล้วเนี่ย อ่าตั้งฉากส้นเท้า อ้าว ตั้งฉากสองข้างครับไม่ใช่อย่างนี้อ่า อ่าพร้อมกับเหยียด ปลายเท้าเข้าไปเหยียดตรงไป เพื่อให้เส้นเราได้ผ่อนคลาย เหยียดไปเหยียดมาอย่างนี้เหยียดมาด้านหน้าอ่าเหยียดตรงไป เป็นเส้นขนานกับพื้น เหยียดไป อันนั้นเป็นตั้งฉากแล้วไอ้หนู อ่าเหยียดไป อ้าวแล้วหดกลับมา อ้าวหดกลับไป อ่าฝากเก็บความรู้สึกที่ดีต่อกันไว้นะครับ ลุงลุงเอแมลงเพลงก็ดีใจลูกศิษย์ เป็นตัวน้อยๆนะเป็นลูกศิษย์ของลุงเอ แล้วจะกลับมานะมอบเสียงให้พวกเรา ก็ได้ร่วมร้องเพลงกันนะมาทั้งวันวันนี้ อ้าวทุกคนขณะที่ร้องนอนอยู่ลุงเอก็จะร้องเพลงแล้วก็พวกเราก็ร้องตามนะ อ้าวร้องตาม ดังขึ้นมาอีกนิดนึงอ้าว ได้ยินไหมเนี่ย ดังอีกนิดนึง โอ้โห โอ้ อาฮ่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 า ออออออีอี โอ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  ออีเอออีเอออีเอ อูอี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  ง่วงงอ จูดาดีดาดีดา ร้องแบบแผ่วเบา อู อูอีอูอีอี อออออออ เต็มที่ โอ โอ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  โอฮ่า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  โอโอฮีโฮฮีโฮ
โฮโฮฮีโฮฮีโฮ
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ ฮ่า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  ฮ่า อ้าวค่อยๆลุกนั่งขึ้นพวกเราค่อยๆขึ้น อ่าให้สังเกตที่บางคนไม่ยอมแล้วไปซะแล้วโดนมนไปแล้ว อ้าวโดนมนไปแล้ว อ้าวเสร็จแล้วยกมือขึ้นทั้งสอง เหยียดตรงไปข้างบนบิดขี้เกียจ อ้าวพร้อมกับร้องเพลงไปด้วยแล้วก็ action ท่าทาง โอ้โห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 เอ้า
โอ้โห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 
โอ้โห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 
โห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 
โอ้โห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 
โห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 
โอ้โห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  โอ้โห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  โอ้โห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 อี อีอี อีอี โอ้โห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  เอาดังที่สุดเอาโอ้โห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  โอ้โหเต็มที่เอา โอ้เต็มที่ดังๆเอาโอ้โห อ้าวปรบมือกันแล้วเจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณ คุณคุณคุณเอนะแมลงเพลง วันนี้ก็ได้มามอบเพลงให้เราดนตรีบำบัดด้วยนะโอ้ทั้งสอน โดเรมีทั้งสอนอะไรเยอะแยะเลย เราถามว่าครูเอเหนื่อยไม่เหนื่อยถามสิ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยอ่ะครูเอมีความสุขไหมมาหาพวกเราเนี่ย
โอ้
มีความสุขมากๆเลยนะ
ทั้งกินอิ่มทั้งมีความสุขค่ะ
โอเคอ่ะขอบคุณครูเอต่อตบมือให้ครูเอสักครั้งหนึ่ง โอเคนะ อ่าพวกเราก็ได้ทำสมาธิไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราแผ่เมตตาพร้อมกันดีไหม อ่ะหายใจลึกๆหายใจออกฟู หายใจเข้า หายใจออกอ่า อ่ะสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์ ทั้งสิ้นอเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ กันและกันเลยอนีฆาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อ่ะหันหน้าไปทางพุทธรูปนะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ หายใจลึกๆอมกันหนึ่งครั้ง โอ ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง อ่า โอเคหันหน้ามาทางนี้นิดหน่อย วันนี้กินข้าวอะไรนะผัดกะเพราอร่อยไม่อร่อย อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้กลางวันอยากจะกินอะไร อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรผัดกะเพราไข่ดาวอีกแล้วโอ้โหไม่เบื่อ ใครอยากกินลาบบ้างลาบยกมือสิ โอ้โหพรุ่งนี้เป็นกระสือเนี่ย ลาบเลือดเลยลาบคั่วว่าลาบเฉยๆฮะ ลาบคั่วใช่ไหมใครอยากกินลาบคั่วบ้างยกมือ เป็นอะไรเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควาย เนื้อหมูอีกเหรอ โอ้โหนี่กุ้งมังกรเลยเหรอโอ้โหกุ้งมังกรอยู่ทะเลนะตอนนี้เขาไม่กินอาหารทะเลเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกมือใหม่คนไหนคนลาบอ่ะลาบยกมือที่ลาบมีกี่คน โอ้ แสดงว่าสงสัยไม่ได้กินลาบมานานหรือยัง กี่เดือนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถามพ่อพจน์ว่าลาบนี่ใช้กี่กิโลเนี่ยพ่อพจน์ พ่อพจน์ลาบ ใช้เนื้อกี่กิโลอ่ะ ยี่สิบกิโลเลยอ่ะเออวันนี้วันนี้ผัดกะเพรานี่ใช้กี่โลเนี่ย สิบห้าโลเพิ่มไปอีกห้ากิโลอ่ะ ฮะ สิบโลปอเหรอ ฮะสิบโลว่าสิบห้าโลสิบยี่สิบ เหรอ ข้างในห้าโลใช่ไหม เอาพวกนี้จัดให้เลยเดี๋ยวคืนนี้อาตมาจะภาวนอนไปทำว่าส่งขึ้นไปขอได้ลาบสักยี่สิบกิโลเออโอ้รอบนี้อ้วนกันหมดเลยนะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้นะวันนี้หมูผัดกะเพราพรุ่งนี้กลางวันลาบนะโอเคอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เก้าครั้ง ไม่พร้อมกันเลยเอาใหม่ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง เอาก็ไม่พร้อมอีกแล้วนะเอาสามครั้งตบมือหนึ่งครั้ง เอาตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ไฮไฟให้ควบทุกคนเลยโอ้โหคนทำไมเก่งจริงๆคนทำไมทำได้อะมันฉลาดที่สุดเอาหนึ่งสองสาม โอเค เก่งจริงๆอ่าสุดยอดเลยฉลาดมากๆรวยรวยโคตรรวยเลย โอเคนะตอนนี้ สี่โมงสี่สิบนาทีอ่ะก็ให้คุณครูมอบ